NiKy MineWer จะมาบอกเรื่องแอปเตือนแผ่นดินไหวนะคะ ให้เพื่อนๆไปโหลดกันนะ เราไม่ต้องไปรอทางการที่ไหนประดิษฐ์ให้เรานะคะ ชื่อแอป Zamyad ไหม Zamyad นะฮะเขาเตือนแบบ Real Time เลยนี่อันเนี้ยเขาเตือนเมื่อวันที่เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงที่พม่าเนี่ย 7.7 น่ะ วันที่ 28 มีนาคมนะ เวลาบ่ายโมง 20 นาที 55 วินาทีเนี่ยเขาบอกเลยว่าแผ่นดินไหวนะฮะเขาก็เตือนทุกๆ แผ่นดินไหวของหลาย ๆ ประเทศนะ ในโลกเราเลยนะฮะ ซึ่งดีมาก ๆ เลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้แผ่นดินก็ยังไหวอยู่เรื่อย ๆ วันที่ 14 เมษายนนะ ก็ยังเตือนอยู่เลยนะ 7.7 เนี่ยของพม่านี่ after shock นะเพื่อนๆสามารถโหลดมาได้เลยนะฮะ จะได้เตรียมตัวสำหรับแผ่นดินไหวแล้วเราก็จะได้